วันนี้เห็นซีรีส์ ห้าห้าสามศูนย์ อี กับซีรีส์ สามสามสามศูนย์ อี มาอยู่ด้วยกันเนี่ยผมไม่ได้จะมาเปรียบเทียบกันนะครับ แต่อยากจะมารีวิวให้คนที่กำลังตัดสินใจอยู่และตัดสินใจไม่ได้ ว่าจะหยุดอยู่ที่ซีรีส์ สาม ดี หรือว่าจะไปต่อที่ซีรีส์ ห้า ดี เดี๋ยววันนี้เราได้เห็นกันแน่นอนนะครับ แน่นอนนะครับ BMW นะครับผมใครได้ยินแบรนด์นี้ก็จะรู้สึกถึงความ aggressive นะครับผมเทียบกับแบรนด์อื่นแล้ว BMW เนี่ยออกรถมาแต่ละคันเนี่ยจะเน้นสปอร์ตอยู่แล้วนะครับซีรีส์ สาม คันนี้แน่นอนก็จะได้กระจังหน้าคู่สีดำมาเลยนะครับ ปกติเนี่ย บี เอ็ม จะให้สีเงินมานะ แต่สำหรับซีรีส์ สาม โฉมใหม่เนี่ยจะได้สีดำจากโรงงานมาเลย ซึ่งดุดันมากนะครับ แล้วไฟหน้าก็เฉี่ยวมากๆเลยด้วย และคันนี้นะครับ สามสามศูนย์ อี ที่คุณเห็นเนี่ยจะได้ชุดแต่ง M Sport มารอบคันอีกด้วย ซึ่ง M Sport เนี่ยแน่นอนนะครับ เป็นแพ็กเกจที่จะทำให้ตัวรถ บี เอ็ม Sport มากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วมาต่อกับพี่ใหญ่ซีรีส์ ห้า คันนี้นะครับผมแน่นอนซีรีส์ ห้า เนี่ยจะได้ซีรีส์ที่ใหญ่ขึ้นมานะครับสำหรับใครที่ชอบความสบายความนุ่มนะครับผมต้องมาซีรีส์ ห้า แน่นอน แล้วก็ตัวดีไซน์ของเขานะครับแน่นอน BMW จะยังคงคอนเซปต์ความเป็น aggressive อยู่ แต่มาอยู่ในซีรีส์ ห้า ปุ๊บเนี่ยจะมีความ Luxury เข้ามาปนด้วย ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าที่ได้ดีไซน์ language ใหม่เขาเพิ่มไฟ แอล อี ดี มาอยู่ที่กระจังด้วยนะครับ อันนี้สวยงามมากนะครับ และอย่างอันดับที่ สอง ก็คือชุดแต่ง M Sport ก็จริงแต่ M Sport ในตัวซีรีส์ ห้า เนี่ยจะเน้นความ Luxury มากกว่านะครับ เห็นได้ที่ล้อเลยก็ได้นะครับ เขาจะไม่ได้เน้นความ aggressive ไปเหมือนซีรีส์ สาม นั่นเอง ก็สำหรับใครที่ชอบความ Luxury หรือความหรูขึ้นมานะครับ และความสบายและกว้างในการนั่งนะครับซีรีส์ ห้า ตอบโจทย์คุณแน่นอน ส่วนเรื่องการขับขี่ของซีรีส์ สาม และซีรีส์ ห้า ผมต้องบอกเลยนะครับว่าแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยก็ว่าได้ ถึงแม้เครื่องยนต์ของเขานะครับจะเป็นเครื่องยนต์ สองพัน Turbo Plug-in Hybrid นะครับผมเลขตัวเลขเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะครับ แต่การเซ็ตช่วงล่างของเขาเนี่ยแตกต่างกันเลยนะครับซีรีส์ สาม เนี่ยจะเน้นช่วงล่างที่ออกแนวสปอร์ตนะครับขับสนุกนะครับเวลาเราต้องเลี้ยวกระทันหัน หรือว่าเปลี่ยนเลนกระทันหันนะครับเจ้าซีรีส์ สาม เนี่ยจะคมมากกว่านะครับผมแต่เจ้าซีรีส์ ห้า ไม่ใช่ว่าเขาไม่คมนะครับแต่เขาไปแนวทางที่เน้นความสบายมากกว่านะครับเพราะซีรีส์ ห้า ช่วงล่างของเขาครับจะปรับจูนมาให้นุ่มมากกว่านั่นเองนะครับผมก็จะทำให้การขับขี่ของ สอง คันนี้นะครับแตกต่างกันเลยเอาง่ายๆใครที่ชอบความสนุกนะครับไปซีรีส์ สาม แต่ใครที่ชอบความสบายมาซีรีส์ ห้า แล้วคุณจะเลือกรถที่ถูกต้องแน่นอนนะครับ แล้วต่อมาตัว E ข้างหลังนะครับ เพราะที่คุณเห็นนะครับซีรีส์ ห้า ที่อยู่กับผมตอนนี้เป็น ห้าสามศูนย์ อี และซีรีส์ สาม เนี่ยจะเป็น สามสามศูนย์ อี ซึ่งถ้ามีรหัส E ต่อท้ายแน่นอนนะครับเขาเป็นระบบ Plug-in Hybrid นั่นเอง และ Plug-in Hybrid ของเขานะครับในเจ้าซีรีส์ สาม คันนี้เนี่ยจะได้แบตเตอรี่ขนาดประมาณ สิบสอง กว่ากิโลวัตต์นะครับผมซึ่งจะสามารถชาร์จได้แบบเต็มๆเลยนะครับวิ่งได้ สี่สิบ โล ส่วนซีรีส์ ห้า เนี่ยนะครับผมแบตเขาใหญ่มากๆ มาในขนาดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ กว่ากิโลวัตต์นะครับซึ่งจะใช้ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ถึงประมาณร้อยกว่ากิโลเลยนะครับร้อยนิดๆนะครับผมถ้าเกิดใช้ในเมืองอ่ะใช้หลักๆในเมืองเลยสี่สิบโลร้อยโลเอาจริงๆแล้วนะใช้ได้แน่นอนนะครับผมและอาจจะใช้ไม่ถึงสี่สิบโลหรือร้อยโลเลยด้วยซ้ำเท่ากับว่าคุณอ่ะไม่ต้องเติมน้ำมันเลยก็ว่าได้นะครับเหมาะสมกับคนที่ซื้อรถคันหนึ่งแล้วอยากประหยัดนั่นเองนะครับเอาล่ะมาถึงเรื่องที่ทุกคนอยากรู้กันดีกว่านะครับนั่นก็คือราคาของเขาถ้าคุณอยากได้ series 3นะครับคันนี้ผมขายอยู่นะเป็นปี สองพันยี่สิบสาม เป็นตัวท็อปสุด สามสามศูนย์ อี M-Sport นะครับผมผมขายอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะขยับมาพี่ใหญ่ของเรานะครับ series ห้า คันนี้ปี ยี่สิบสี่ ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นมือสองนะเป็นมือสองนะขายอยู่แค่สามล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับผมก็ลองเปรียบเทียบกันดูแล้วกันก็แตกต่างกันอยู่ประมาณล้านกว่าบาทถ้าถามความเห็นส่วนตัวผมนะครับสำหรับ series 3 แล้วเนี่ยเป็นรถที่สนุกนะครับผมเน้นใช้ชีวิตอยู่ในเมืองเป็นหลักดีกว่าเพราะว่าขนาดของเขาเนี่ยจะค่อนข้างเล็กกว่านะครับผมและการขับขี่ของเขาเนี่ยจะเน้นแบบสนุกสนานมากกว่าจะสปอร์ตมากกว่านะครับเอาพูดตรงๆเลยนะคุณอยากปาดนู่นปาดนี่คันนี้จะคล่องตัวกว่านั่นเองส่วนมาถึง series ห้า ของเรานะครับแน่นอนนะครับก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยเพราะว่าของเขาเนี่ยจะเน้นความสบายความใหญ่นะครับความหรูหรานั่นเองและภายในที่นุ่มมากขึ้นนะครับนั่งสบายมากขึ้นไปกับคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวเนี่ยบอกเลยว่าไม่โดนคุณพ่อคุณแม่ว่าแน่นอนนะครับและได้ภายในที่ใหม่หมดเลยด้วยนะครับมีเฉพาะใน series ห้า ตอนนี้นะเพราะว่า series 3 ยังไม่ได้อัปเกรดไปนั่นเองนะครับรวมๆแล้วนะครับผมในคลิปนี้คุณก็ได้จะได้คำตอบนะครับว่าจะเลือก series 3 หรือ series ห้า ดีและตอนนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าที่เต็นท์รถคุณหญิงเนี่ยมีทั้ง series สาม สามสามศูนย์ อี กับ series ห้า ห้าสามศูนย์ อี อีกเพียบเลยมาให้คุณเลือกนะครับผมไม่ต้องไปไหนไกลมาที่เต็นท์คุณหญิงแล้วคุณจะเจอรถที่ใช่ในเต็นท์รถคุณหญิงอย่างแน่นอนครับ